สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คณิตศาสตร์น่ารู้เรื่องการอ่านและการเขียน บอกเวลาที่มีมหัพภาค หรือทวิภาคค่ะ วันนี้พบกับคุณครูจิราพรรณ ขวัญนิมิตอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบนะคะ นักเรียนก็จะสามารถอ่านและเขียนบอกเวลานะคะ ที่มีเครื่องหมายมหัพภาค หรือทวิภาคได้ค่ะ เราไปดูกันเลยว่าเครื่องหมายนี้เป็นอย่างไรค่ะ นักเรียนดูนะคะ การอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาค หรือทวิภาคค่ะ เป็นอย่างไร การเขียนบอกเวลาอาจใช้มหัพภาคนะคะ ก็คือจุดจุดเดียวนะคะ หรือทวิภาคมี2จุดกั้นนะคะ ระหว่างตัวเลขที่แสดงนาฬิกากับตัวเลขที่แสดงนาที แล้วเขียนนอจุดต่อท้ายนะคะ นักเรียนดูนะคะ การอ่านเวลา นะคะ ให้อ่านตัวเลขหน้ามหัพภาคนะคะ ถ้าข้างหน้ามหัพภาคนะคะ หรือหน้าทวิภาคนะคะ เราอ่านเป็นนาฬิกาค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังครูขีดเส้นใต้เห็นไหมคะ มหัพภาค หรือทวิภาคนะคะ เราจะอ่านเป็นนาทีค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างกันนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ เวลาตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเวลาเช้า เราจะเรียกว่าเท่าไหร่คะ เข็มสั้นเลยเลข7มา แต่ยังไม่ถึงเลข8นะคะ เราเรียกว่า7นาฬิกาค่ะ แล้วเข็มยาวกี่นาทีคะ เรามาทบทวนความรู้ค่ะ เครื่องหมายนาทีใช่ไหมคะ นาที นักเรียนดูนะ เริ่มที่0นาทีนะคะ ถ้าเราเดินช่องละ5นาที 5 10 15 20 25 30 นะคะ ดังนั้นเข็มยาวชี้ตรงเลข6บ่งบอกถึงเวลา 30 นาทีค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาในข้อนี้ก็คือ 7 นาฬิกา 30 นาที นักเรียนมาดูนะคะ เราจะเขียนโดยใช้เครื่องหมายมหัพภาคได้อย่างไรค่ะ เราเขียนได้ดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขียนบอกเวลาโดยใช้เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ ก็คือ 7 นาฬิกา แล้วก็มีเครื่องหมายอยู่กั้นระหว่างนาฬิกากับนาทีใช่ไหมคะ 7 ตัวนี้คือนาฬิกา ส่วน 30 คือนาทีค่ะ เราจะเขียนได้ว่า หรือ 7 นาฬิกา 30 นาทีแล้วตามด้วยนอหนูจุดนะคะ เขาเรียกว่านาทีค่ะ ดังนั้นเรามาดูเครื่องหมายทวิภาคบ้างนะคะ เครื่องหมายทวิภาคเราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องหมายทวิภาคจะมี 2 จุดนะคะ กั้นระหว่างนาฬิกาและนาทีค่ะ นาฬิกาจะอยู่ข้างหน้า ส่วนนาทีจะอยู่ข้างหลัง จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยนอจุดค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้ นักเรียนไปดูตัวอย่างต่อค่ะ นักเรียนอ่านนะคะ เวลาเราอ่านว่าเท่าไหร่คะ 7 นาฬิกา 15 นาทีค่ะ ข้างหน้าอ่านเป็นนาฬิกานะคะ ข้างหน้าเราอ่านเป็นนาลี นะคะ กานะ ส่วนข้างหลังเราอ่านเป็นอะไรคะ เราอ่านเป็นนาทีค่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ เห็นไหม จะมีเครื่องหมายทวิภาคนะคะ กั้นระหว่างนาฬิกาและนาทีค่ะ ดังนั้นเราอ่านว่า 7 นาฬิกา 15 นาทีค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมไปดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ครูให้ 8 นาฬิกา เอ๊ะ ข้อนี้มีนาทีหรือเปล่าคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีนักเรียนมาดูว่าเราจะเขียนโดยใช้เครื่องหมายมหัพภาคกับเครื่องหมายทวิภาคได้อย่างไรค่ะ อันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะ 8 นาฬิกานะคะ ไม่มีนาที ถ้าไม่มีนาทีเราก็เขียน 0 0 ไว้ใช่ไหมคะ ตรงนาทีด้านหลังนะคะ เป็นเลข 0 นะคะ เพราะว่าไม่มีนาทีนะข้อนี้ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายทวิภาคใช่ไหมคะ กั้นระหว่างเวลากับนาทีค่ะ ต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูนะ ครูให้พระอาทิตย์มาและพระจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโดยใช้เครื่องหมายมหัพภาคและทวิภาคกันนะคะ นักเรียนดู ตอนนี้ถ้าเป็นเวลากลางวันนะคะ กลางวันก็จะเป็น 9 นาฬิกาใช่ไหมคะนักเรียน 9 นาฬิกาเราใช้เครื่องหมายมหัพภาคได้อย่างไรคะ อ๋อ ก็คือ 9 นาฬิกาเขียนแบบนี้นี่เองนะคะ 9 นาฬิกา เห็นไหมคะ มีนอจุด ลงท้ายเสมอนะคะ จากนั้นกั้นนะคะ มหัพภาคนะคะ มีจุดจุดเดียวนะคะ ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ ทวิภาคบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายมหัพภาคจะอยู่โซนนี้นะคะ ต่อไปเครื่องหมายทวิภาคจะอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เป็นเครื่องหมายทวิภาคนะคะ เป็นไงคะ ไม่แตกต่างกันเลย มีจุดจุดเดียวกับจุด2จุดใช่ไหมคะ กั้นระหว่างเวลาและนาทีนะคะ อันนี้ไม่มีนาทีนะคะ ถ้าสมมติว่าเข็มยาวชี้ที่เลข 12 ครูบอกแล้วว่าณตอนนั้นไม่มีนาทีนะคะ ต่อไปเวลากลางคืนบ้าง ถ้าเวลากลางคืนนักเรียนจำได้ไหม ครูสอนแล้วว่าเวลากลางคืนนะคะ เวลากลางคืน เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่ 18 นาฬิกา ถูกไหมคะ เวลากลางคืนเริ่มนับตั้งแต่ 18 นาฬิกา ต่อไปเราเดินต่อไป 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา แล้วก็ 21 นะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลข 9 เวลากลางคืนคือ 21 นาฬิกาค่ะนักเรียน 21 นาฬิกา เราเขียนโดยใช้มหัพภาคได้ดังนี้ค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ มันจะมีจุดแค่จุดเดียวนะคะ ส่วนเครื่องหมายทวิภาคเราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดในวันนี้ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครูให้พระอาทิตย์กับพระจันทร์มานะคะ แล้วก็ให้เขียนเป็นเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ และเครื่องหมายทวิภาคใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูนะเวลาตอนนี้ เวลากลางวันจำได้ไหมคะ เวลากลางวัน เรานับไปจนถึง 12 นาฬิกาใช่ไหมคะ พอ 12 แล้ว เราครูสอนว่าตรงชี้เลข1เราจะไม่เรียกว่า1นาฬิกานะ ในช่วงกลางวันเราก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 12 บวก 1 ใช่ไหมคะ 12 บวก 1 ก็ได้เท่ากับ 13 นะคะ 13 แล้วตรงนี้ก็นับเป็น 14 ใช่ไหมคะ ต่อไป 14 แล้ว 15 นาฬิกาใช่ไหมคะ และตรงนี้นะคะ เข็มสั้น ชี้ที่เลข 4 หรือยัง ถ้ายังนักเรียนจำไว้นะ ถ้ายังคงเป็น 15 นาฬิกาอยู่นะคะ เพราะเข็มสั้นยังไม่ชี้ที่เลข 4 นะคะ นักเรียนดูนะ เข็มสั้นอยู่ตรงกลางระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ดังนั้นยังคงเป็น 15 นาฬิกาค่ะนักเรียน ดังนั้นตอนนี้ตรงนี้ก็ต้องเป็น 15 นาฬิกาใช่ไหมคะ แต่เรามาดูว่ากี่นาทีค่ะ ข้อนี้เรามีนาทีนะคะนักเรียน นาทีเราเริ่มตั้งแต่ ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 12 ใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 12 เป็นไงคะ เวลาณตอนนั้นคือ0 นาทีใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นเราจะเริ่มเดินมาที่เลข1ใช่ไหมคะ 5 นาที 10 นาที 15 นาที 20 นาที 21 ไม่ใช่นะคะ 25 แล้ว 30 ค่ะ แต่เอ๊ถึง 30 หรือยัง ยังใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้มันชี้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เหลืออีก1ขีด1ช่องเล็กใช่ไหมคะ จะถึง 30 นาที ดังนั้นข้อนี้ก็คือ 20 เท่าไหร่คะ 29 นาทีนั่นเองค่ะ เราเขียนโดยใช้เครื่องหมายมหัพภาคได้ดังนี้ค่ะ 15 นาฬิกา 29 นาทีเห็นไหมคะ ต่อไปใช้เครื่องหมายทวิภาคก็ได้ดังนี้ค่ะ 15 นาฬิกานะคะ มีเครื่องหมายทวิภาคกั้นอยู่นะคะ 29 นาทีค่ะ ต่อไปถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะคะ เวลากลางคืนเราจะเริ่มนับตั้งแต่ เท่าไหร่คะ เวลากลางคืนเราก็เริ่มนับตั้งแต่ 18 19 20 21 22 23 และ 24 นักเรียนจำได้ไหม ที่ครูสอนเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 24 พอ 24 เราจะไม่นับเพิ่มเป็น 25 นะคะ เราจะเริ่มใหม่ในเวลากลางคืนนะคะ ในวันถัดไป 24 แล้วเราก็เริ่มนับ 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา กลางคืนก็คือ 3 นาฬิกานะคะนักเรียน ส่วนนาทียังเท่าเดิมนะคะก็คือ 29 นะคะ 29 นาทีเหมือนเดิมนะคะ แต่เวลาเราเรียกเข็มสั้นนะคะ เวลาเรียกนาฬิกา เวลาจะไม่เหมือนกลางคืนกับกลางวันจะต่างกันนะคะ ดังนั้นเราเรียกเวลากลางคืนว่า 3 นาฬิกา 29 นาทีค่ะ เป็นไงคะ ใช้เครื่องหมายเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนดูนะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ครูคิดว่านักเรียนต้องทำได้แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูรอตรวจการบ้านของนักเรียนอยู่นะคะ ใครอยากให้ครู ตรวจและก็ส่งกลับไปนะเวลานั้นให้นักเรียนส่งทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูได้นะคะ หลายคนนะคะ ทักไลน์ส่วนตัวให้คุณครูตรวจการบ้านและส่งกลับไปนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าคนไหนไม่อยากให้ครูตกส่วนมากถ้าส่งในกลุ่มนะคะ ครูจะไม่ตรวจแล้วก็กลับไปนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบางคนแอบลอกการบ้านเพื่อนนะคะ ดังนั้นครูจะตรวจให้เป็นรายบุคคลที่ส่ง มาส่วนตัวให้กับคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากการบ้านนะคะไว้2หน้าค่ะนักเรียน ก็คือหน้า 69 กับหน้า 70 นะคะ หน้า 69 นะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนคำอ่านนะ เวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ ส่วนหน้า 70 นะคะ ให้นักเรียนเขียนโดยใช้ทวิภาคและมหัพภาคนะคะ โดยนักเรียนดูเวลานะ ครูให้เวลามาเป็นกลางวัน หรือเวลามาเป็นกลางคืนนะคะ นักเรียนดูภาพดีๆนะคะสำหรับวันนี้ครูจิราพรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ วิชาคณิตศาสตร์ในวันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย และสวัสดีค่ะ